ของทั้งสองทีมกันในเกมนี้นะครับ
มาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงของทีมเจ้าบ้านสุโขทัย FC ค้างคาวไฟกันก่อน อุทัยธานี FC ช้างป่าห้วยขาแข้งก็มาในระบบเดียวกันนะครับ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็น
เอาละครับ 90 นาทีหลังจากนี้ครับ 3 คะแนนจะเป็นของใครมาลุ้นกันครับ แต่ว่าดูครับจังหวะนี้ไหลบูโรไปโยยิงลอดขากิติพันธ์เข้าไปครับ
ให้อุทัยธานี FC ขึ้นนำสุโขทัย FC ไปก่อนครับ1-0ดูจังหวะจ่ายของลูกนี้ของวิลเลียมวิดิเชอร์ครับไหลต่อมาที่บรูโน่เบโยครับ
โอ้ ล้ำหน้าเลยครับโอ้โห
โอ้โหนี่ครับขาครับ นิดเดียวครับของบรูโน่เบโยครับโอ้ที่ช้าเพราะว่าตีเส้นครับ
นะครับเนี่ย
สุดท้ายยังไม่ได้ประตูนะครับยังเสมออยู่0-0นะครับโดนลิฟต์ไปก่อนครับจากการเช็ค VR
ครับ โอ้โหไทยตานี ทด6นาทีนะครับ45นาทีครบแล้ว บุกต่อเลยครับบูโน่โมงเบา อ่ะมาใหม่ครับ เปิดฉลับลูกนี้แย่ลูกนี้จนได้ครับแล้วแต่มีธงครับโอ้โหบูโน่บาโย
อ้าว โอ้โห เข้าตัวเซ็งเลยครับเดี๋ยวต้องเช็ค VR อีกรอบนะครับ
นะครับน่าจะวัดจังหวะเขาเนี่ยแหละครับดูครับ โอ้แต่กลางมุมเลยครับลูกนี้ชัดเจน
โอ้โหนี่ชัดเจนแล้วครับลูกนี้ ไม่ได้ประตูครับแบบนี้
ครับ
บูโน่แฮตทริกหรือเปล่าครับเดี๋ยว
อันนี้น่าจะไม่ต้องดูนานเท่าครั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ครับ
นี่ครับว่าชัดเจนนะครับชนาทครับสายชยพลครับ เป็นและชนาทครับ
เป็น ครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงด้วยแล้วโอ้โหแล้วปัดออกมามือเดียวครับจิรวัตร ลูกมงน่าจะเป็นคาวดิโอนะครับแต่ว่าไม่ผ่านมือจิรวัตรแล้วกระโดกมาลูกนี้จะสวน ยังมีเฝ้าหลังบ้านอยู่ครับที่ดีทุมพรโอ้โหเกือบไปครับ6 นาทีนะครบแล้วนะครับทดเจ็บครึ่งแรกคุณอนุสรณ์หนูแก้วเป่าหมดเวลาครับ โอ้เป็นเกมที่สู้กันสนุกนะครับแต่ว่ายังไม่มีประตูครับ
แล้วก็แพ้ท่าเรือไป0-5ครับ
เป็นปัญหาทีเดียวครับสำหรับเกมรุกของสุโขทัยครับเอาละครับครึ่งหลังเริ่มนะครับ เจออิรฟานทั้งเกมเตะไม่อยู่ครับไปแล้วครับจอห์นบาโจ เปิดโค้งเข้ามาแล้วยิงโอ้โดนเป่าครับโอ้โหลูกยิงของจอปาเรเดส บาโจเนี่ย โอ้ยจิ้มผ่านไปแต่ว่าเป็นลูกได้เปรียบนะครับผู้สินให้เล่นต่อไปเลยเควินไหลครับลูกนี้เบนเดวิส ล็อกโดนเตะ ผู้สินไม่ว่าอะไรครับ โอ้วิ่งไปดูหรือเปล่าครับวิ่งไปดูหรือเปล่าครับ
นี่มาเช็คครับ น่าจะขอมาเช็คหลักนะครับเท้าซ้ายนะครับของ เบนเดวิสนะครับเนี่ยครับ
เนี่ยครับ แต่ว่าต้องดูให้ละเอียดนะครับว่าปะทะกัน น้ำหนักขนาดไหนครับดูครับว่าคุณอนุสรณ์ตัดสินใจยังไงครับ
มาแล้วครับออกมาแล้ว ให้จุดโทษครับคุณอนุสรณ์หนูแก้วชี้
ทีเดียวครับวิ่งเข้าไปครับบรูโน่บาโย ยิงโอ้โหไปคนละทางครับอุทัยธานีขึ้นนำครับ1-0
นาทีที่56นะครับเป็นบรูโน่ไบโยครับที่ทำประตูโยและเป็นประตูที่2ของเขาในฤดูกาลนี้ครับดูครับวิ่งเข้ามาแล้วหยุดชนะครับแล้วก็ยิงลูกนี้แบบ คันจะทำประตูได้หรือเปล่านะครับเพราะก่อนหน้านี้5เกมติดต่อกันนี่ทำประตูไม่ได้แล้วจังหวะนี้มาอีกแล้วครับของอุทัย
เบนเดวิส ทางขวาให้มาไม่ค่อยดีคลิปเควินยิงครับโอ้โหแต่ว่ายังไม่ผ่านมือกิติพันธ์รับเข้าซอง เอาครับจอห์นบาโจพลิกไปเองครับบาโจเปิดโค้งเข้ามาแย่ลูกนี้เอาแล้วครับตีเสมอ 1-1 โอ้ซิโร่ฉัตรทองครับ super sub เลยครับตีเสมอให้สุโขทัยครับ
เอาจนได้ดีเลยครับ นี่กับจังหวะที่ มาเตอุสซินโยอะไรมาที่จอห์นบัตโจแล้วพลิกตัวแล้วเปิดมาแล้วถีบบอลเข้าไปครับศิโรจน์ฉัตรทองครับโอ้โหแนวรับเจมส์เรดฟอร์ดเอาไม่อยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยว
อาจ
ดูครับต้องเช็คด้วยครับตรงนี้
จะต้องไปเช็คจังหวะบาโจ้ครับ ว่าล้ำหรือเปล่า
แต่ว่าเปิดมาได้ดีมากนะครับแล้วมาจบที่ศิโรจน์ฉัตรทองครับนี่กระโดดถีบบอลเข้าไปเลยนะครับ
คือเบเลสฟอร์ดเนี่ยเล็กกว่าด้วยแล้วเหลี่ยมเป็นรองซีโรดนะครับจังหวะนี้โอ้โห ฉีกข้างหน้านะครับเบนเดวิส ให้บูโน่บาโยทางซ้ายมีแฮร์ริสจวตนะครับบูโน่บาโยคืนมาที่อีซ่า โมฮัมเหม็ดอีซ่ายิงเลยครับลูกนี้โอ้โหปัดชนคานโมงซับข้ามคานครับโอ้ไม่เข้าได้ยังไงลูกนี้แฮร์ริสจวต
โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ของโมเมนต์อิซ่าบอลพุ่งดีมากครับจะมุดเข้าอยู่แล้วครับแต่ว่าไปชนคานกระโดดออกมาแล้วมาซ้ำนะครับลูกมงของอริสจวนครับแต่ว่ามงลูกนี้ข้ามคานครับดูลูกยิงลูกนี้ครับหมดเซฟไปแล้วครับกิตติพันธ์แสนสุขแล้วบอลไปชนคานกระดอนมาครับแฮร์ริสจวตได้มงครับแต่ว่า มีหลอดยอกซิกปรึกษาครับแต่ว่ามาไหลมาครับตอนนี้อุทัย
อีซ่าครับยิงลูกนี้โอ้โหกิติพันธ์ตบไว้ครับแล้วแหมบอกเพื่อนปล่อยครับตามมารับต่อ แล้วหมดเวลาครับโอ้สุดท้ายกินกันไม่ลงครับแบ่งแต้มครับอุทัยธานีสุโขทัย FC ครับสมยศแดงยวนผมสุภโชครูมนิ่มขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและเดี๋ยวสักครู่จะมีไฮไลท์